สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้า Channel นะคะวันนี้ พี่เพน ไม่รู้จะทำคลิปอะไรวะ <laughs> หิวข้าวก็เออคิดออกพอดีเลยมันน่าอร่อยมากคือไม่ใช่อะไรนะ
ยกล้อไม่ได้หมอ
แม่ทำกับข้าวไว้เออ ไปลักกับข้าวเพิ่นมากินเอาง่ายๆเลยเออ ดูแต่น้ำพริกอันนี้พี่แพนซื้อมาหลายวันแล้วนะน่าจะเน่าแล้วเออ
เห็นแล้วอยากกินด้วยนะ
อันนี้น้ำพริกกะทินะคะ
ขอขอกินด้วยนะ
แม่เพิ่นแกทำมาอย่างนี้แหละ
โอ้น้ำลายแตกว่ะ
ไออันนี้เขาเรียกอะไรนะซุป หน่อไม้เออ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้อิตาลีนะคะ มาจากอิตาลีเลยโดยตรง เรือมาให้เราเนี้ยเราสีดาหัวกูละ
น้ำลายแตกว่ะ
เอาน้ำจักหน่อยก่อน เออน้ำลายแตกอุ้ยเหลือให้เอาลอยน้อยโพดเนาะ
อยากลองกินหน่อยให้เขาขอกัดกินหน่อยไป
เอาข้าวเหนียวไหมเอาข้าวเหนียวไหม
ขอขอ
ข้าวเหนียว
ให้เขาข้าวเลย
ข้าวเหนียว
มา เคยคิดอยู่นะว่าจะทำแบบคลิปกินนะครับผมผมอย่างอย่างชอบเลย
จะเสียบ
อืมเป็นกินแบบชาวบ้านปุ๊บให้กูกินเถอะ
มะระมะระ
แล้วกินดู
มีหอดสุ่มผักดิอู้หลายผักผักนี่
จำจำ
เดินแน่มันจะเสียบเนาะ เขาไปขโมยของแกมาหมดเลยด้วยนะ
ขม ขมว่ะ
มันอร่อยอยู่
เออ ขม
มันก็คล้ายๆมะเขือนั่นแหละ อร่อย
ขมขมขม
นะ
อู้ขม
เอาสมผักเสียนก้อนมูเลย
ขมขม
เอาน้ำพริกไอ้นี่เข้าไปใส่วะ แซ่บเลยเนี่ย
ว่าไม่เก้าอี้กูนั่งไงบ้าง
แล้วเผ็ดแซ่บอีหลีดีมันยังเกี่ยวเนี่ยเออ แซ่บค่ะเอามือเนี่ยเนาะ มันค่อยสัมผัสดี สำหรับเราเนาะ
ขมอ่ะ แต่ผมลองกินนี้ดูเด้อผมเป็น ไม่ค่อยกินหรอกพวกอันนี้จะกินน้ำพริกอยู่ กิน คือบ่
เดี๋ยวบางมือสกปรกเยอะคุณหัวจะไปล้างมือค่ะ
อืม
อืม
น้ำพริก กินแบบนี้เลยนี่น้ำพริกเนี่ย เนี่ย ไปแซ่บอู้
น้ำพริกอันนี้มันเปียกต้องเอานี่ตัก มันโปมใช่ไหม
แบบของแบบ การกินแบบให้แบบอร่อยอร่อยนะครับผมมันต้องกินแบบ ผักมาแล้วพริกเยอะเนี่ยผักเยอะเลย ทุกทุกชนิดทุกชนิด
โอ้มะเขือแก้วอ่ะแม่งเอ้ย
เขาอื่นยังไง
มี
กินได้เหรอ
เด้
กินหมดเนี่ยนะ
อืมเด้เอามาติดแตกดิ
อยากเหลือว่างอย่างนี้งามๆแล้ว
<laughs> บ่เด้อกินได้ทุกอย่างเด้อจ้ะนี่ ยายบ่เคยกินเลย
ที่จังหยาดกันกินเนาะนี่นี่
อันนี้เป็นไอ้อะ พริกพริกแจ่วปลาร้าพริกแจ่วปลาร้า
แบบหรอ ขีดแตกมากผม
มักปลาแดกหลายขนาดแจ่วยังใส่ปลาแดกเนาะเงินหลาย
บ่
ไอ้ผักกาดหิน มีสามอันหนึ่งเพิ่นกินเบิดแล้วมื้อเช้า ไม่ได้กินผักข้ามปูม อันนี้ผักเกษตร
โอ้ เต็มปาก
กินยังมาเขียว
อืม หลายบท
แบบ มาแม่ตะกล้องมาแม่
มันก็
บัวตะกล้องอยากน้ำผักค่ะว่ะ
น้ำลายแตกแล้ว
มันไปเสียบผักเนาะ
แบบอ่ะ
ซุปหน้าใหม่ไม่ได้เขียวนี่แหละเพราะว่าเขาว่าเขากินของแกหมดนั่นเลย
ผมอยากกินแบบให้แบบเสียงแบบแบบ เสียงแบบแบบให้คนดูแบบอยากกินด้วยอย่างเงี้ยนะ ต้องจิ้มพริกเงี้ยขอจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
ขันว่าอยากน้ำบ่หูสิบ้างใดเด่นมันอยู่กันยากกูกินดิ
น้ำแสบนะ ตายไปทำคลิปกิน อ้วนเลยด้วยเนี่ยเนาะ
โอ้ยคันเห็นกินซุมื้อทุกวันนะไม่เป็นไรเราเน้นอ่าธรรมชาติกินหญ้าไม่ใช่กินผัก
เหมือนวัวเลย
โอ้ไก่เป็นกระสิงกูสถิตเอ้ย
ดูแล้วมันแสบนะข้อขอข้าวเจ้าหน่อยเดี๋ยวแปม
เอาแบบ อันนี้อะไรเนี่ย
อยู่ในที่แสบครับพี่น้อง ติดคอครับพี่น้อง
อืมก็เสือแซ่บค่ะก็จะกินผักยังหลายผด
อืมโอ้ยฝากหลายครับสวย หมุนเบิด พอกินนี่มะเขือนี่นี่
นี่การเอาในออกพร้อมได้
อืม
การเอาในออก
มัน กรอบดีเนาะ
โอ้แซ่บสุดกันนี่แหละ
เรียกเรียกเรียกเมนูอะไรเรียกเมนูอะไรสมมติคนอยากกิน
เอ้ากับป่นแจ่วบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อใครอยากสั่งก็สั่งที่ยายเขียวเนาะ
อืมให้ยายเขียว
สั่งกุญแจบ้านเฮาเนี่ยจ้าดีเลย
นี่ชูน้ำพริกเลย แต่ว่าอันที่แซ่บที่สุดของเพิ่นก็นี่แหละซุปหน่อไม้
อันนี้แซ่บไหม
ซุปหน่อไม้กับหมกหน่อไม้เดี๋ยวมื้อหลังเพิ่นเฮ็ดหมกหน่อไม้มาสิมา
ประมาณแบบว่า
รีวิวให้เบิ่ง
ทำบาป
ก็เฮ็ดแซ่บอีหลีเด้
คนดูเท่าวันเนาะเพราะว่าสงสารคนดูอะ ว่ากินแล้วแรงเลยเด่น
อืม
นี่มาขอเนี่ย
น้องนี่คือว่างไว้ทั่วเลย
เสียบ นี่นี่นี่ อืม นี่ปั๊บนี่ นี่ กินผักเข้าไป
จะขวดของเพิ่นลงมาเบิดรถ มาสีดากูบอกว่า
บ่เบิดดอก
บ่เบิดจังได คุยสามเทื่อกับเบิดเบิด
อืม แซ่บอ่ะ จุกแล้วกูไปเลย
หลายหลายเนาะเอาช้อนเราไปไหนนะ
หากินน้ำหรอไหม
ไม่เอาน้ำมากินนะ ไม่เท่านี้นะ เอ้ยเอาไอ้เผือกมากินน้ำ
อะไรนะ
เผือก
เรียกอะไรวะ
ปัดข้ามปมแต่ คำปมครับ เผือกเผือก บ่เหลือไว้ให้จากกล้องเด้อบอกไปก่อน
เอาเลยพี่ตามสบาย
เอาครับ นานๆก็ได้กินทั้งทีเนาะ
อืม
เพราะว่าเป็นคนในเมือง อ๋อหลายมื้อแถวเนาะนี่เนาะ
อืมครับ
ครับครับ แบบแบบ คืออะไรแล้ว ว่าเธอไม่ใช่เขียวเจ้า สมบักเสียนคันเอง โดยไม่ได้เขียว เขียวจันทวาน หาตังค์ซื้อให้ไม่เท่าคือซื้อเลย เขาเบิดเลยเนาะ น่าจะกินหลายเลย โอ้มาเลย อยากไปเก็บเห็ดไหมเขาไปเก็บอยู่ใส่ปะ
ที่เขาเลยพี่
อืมอยากไปเก็บเห็ดซื้อเขาไหม ไปเก็บเห็ดไป หาดอกเจียวสินะ ไม่ใช่มีมาพี่น้องบอกมาเด้อเอา อยู่ไกลไปไหนก็สิไปเก็บเอา คุ้มปะนะ
ค่าน้ำมันไปเนาะ กลับไปปุ๊บได้อยู่สองหัว
ให้เอเขาเรียกยังไงให้เขา
ซื้อกินก็จบ
ให้เขาเอเบิ้งมาให้นะว่าทายไปให้ว่ามองนี่หลายอีดีค่อยไปเก็บจังซี่นะ ที่เครื่องบินไม่พร้อมนะ เครื่องบินไปเก็บเห็ดนะบ่ได้ที่รถยนต์นะ บอกไปทัวร์แล้ว
<laughs> พอถึงเขาปุ๊บกระโดดลงเลยใช่ไหม
อืม ครับ เห็ดบ้านเฮามันแซ่บกว่าเห็ดไอ้อยู่ตลาดนะ เห็ดที่เขาเพาะพันธุ์อ่ะ เอาก็หนังน้อยด้วย บอกหลายเทื่อนี้เสือบอกว่าให้ซื้อปลาตัวใหญ่ๆแล้วว่าไอ้ ซื้อปลาตัวน้อยๆมันแซ่บกว่าปลาตัวใหญ่พะนะ มันแม่นบ่คอมเมนต์มาเลยเด้อ
อร่อยกว่าพี่กระดูกนี่ทอดกรอบๆปุ๊บไม่ต้องเอากระดูกออกเลยเคี้ยวเลย
แม่นบ่ อืมเราเราบ่เคยซื้อปลาตัวใหญ่มาทอดเลยนะปลาดุกสิกับตัวตัวซ้ำนี่แหละตัวซ้ำนี่แหละ ซ้ำอยู่ไอ้ปูนี่แหละ บ่เอาตัวใหญ่มาทอดดิ ไก่ก็ต้องเอาไก่บ้านไก่พันธุ์ก็กินบ่เป็นพอนะบ้านเฮาอะ แต่ไอ้ ผัดเครื่องว่ามันมักไก่พันธุ์เนาะเนื้อมันหลายกว่า ครับ กินข้าวโดนปานนั้นติกูเนี่ย อือฮึ กลางวะเนี่ย อืม ถอดตัดเครื่องพร้อมนะ อืมแบบ แล้วก็ผู้ใดที่สงสัยว่าเป็นหยังคือใส่มือกินข้าวมันแซ่บอีหลีเดะ มันแบบว่าความเค็มในเอ่อขี้ไคลในมือมันตกลงไปมันก็พอดี
จากที่จืดๆนี่พอดีเลยใช่ไหมเออ
ใช่ เราเน้นทำกับข้าวจืด แล้วก็ใช้มือกินนะคะ บ่เปลืองเครื่องปรุงนะ ใช้เอ่อ เขาเรียกนี่อย่างวะ มันร่างกายของเราเอง ประหยัดพอ ถ้าแต่ดูในคลิปคนอื่นเขากินแป๊บเดียวก็นะ
อืม
อันนี้ให้กินด่วนใช่ปะ แสบเนาะ โดนๆแต่กินแบบนี้แค่นึง มันไม่พอหรอก
ยังไม่หมดอีกนะอุ้ยจะหมดแล้ว
มันจะไปขี่ม้าแล้วเนี่ย
เออขี่ล้างมือเดี๋ยวขี่ยังไงไปละอีกกินน้ำมา
จัดอีกไหมพี่
ไม่แต่เลย
อิ่มแล้วนะ
จุกจริงๆว่ะ
มันกินหลายเลย
โอเค โอ้ยน้ำลายแตก
อ๋อแบบนี้ ที่ลูกเล็บมาเนาะจุก เริ่มหายใจบ่ออกแล้วเด้อพี่น้องนะ บอกว่าจะไหนมาเนี่ยแก้ว เอามันเข้ากันนะ ผักเออ ผักเกษตร ขอดให้มันเบิดเลยหรอปะ โอ้ยมันยังนี่แม่บอกว่าให้ใส่เส้นผม บอกว่าให้ใส่เส้นผมกับใส่วะนี่แม่ เออ จะได้ใส่ห่อเส้นผมหาเลยกินจนสิอิ่มแล้วไม่ใส่เส้นผมเสยอย่าง
เออ ใจ โอ้ยยาก เสีย ห่างดีด้วยเนี่ย
บอกบ่อยใส่บ่อยใส่บอกหลายเชื่อหรอให้ชูรอบอร่อย อ๋อแกแกทำรสจืดแล้วไงแกก็เลยต้องใส่เส้นผมด้วยเหมือนที่เราเอามือกินนี่แหละครับทุกคน
ใช่ใส่ผงชูรสเยอะพี่ ผมร่วง
<laughs> จากจากที่อ่าหิวตามไปนี่ทุกคนที่หักแล้วกำลังที่หักแล้วตอนนี้ไปเรียนไปของน้ำตัวนี้เลย
อย่า
อ่ะครับนี่แหละพี่น้อง พอกันคลิปหน้า แต่เบิ่งว่าสิเฮ็ดอีหยังมาให้กินอีก เอ้ยมาแค่กินพะนะมากินให้เบิ่งผู้ใดอยากกินกับมาบ้านเด้อเดี๋ยวเฮ็ดให้กินเลยอีหลีเว้าอีหลี สัญญาตอนหน้าพระใครโกหกตกนรก อีหยังต่อวะเฮ้ยลืม
ไอ้กูคอนตาย
ใครโกหกตกนรกยี่สิบปีกินจะตายตายไวๆ
สัญญา
อะไรอีกวะ <laughs> ใครเคยเล่นมั่งคอมเมนต์มาด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะน้อง บ๊ายบาย